เรื่องของการรับสมัครคนไปทำงานที่ต่างประเทศอย่างผิดกฎหมายกันบ้างค่ะ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองได้บุกจับกุมชาวจีน ที่เปิดรับสมัครคนไทยไปทำงานต่างประเทศ โดยใช้อาคารพาณิชย์ในจังหวัดเชียงใหม่ เป็นสถานที่รับสมัครงาน ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการขยายผลค่ะ พันตำรวจเอกวีรวัฒน์นินวัฒน์ผู้กำกับตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเชียงใหม่นำกำลังชุดสืบสวนและเจ้าหน้าที่ศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีและสารสนเทศตำรวจภาค 5 นำหมายสารเข้าตรวจค้นขบวนการอาชญากรรมข้ามชาติ ที่อาคารพาณิชย์โครงการแห่งหนึ่ง ในตำบลหนองจ้อมอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งมีการประกาศรับสมัครคนไทยไปทำงานต่างประเทศทางเว็บไซต์ หากเป็นคนไทยที่พูดภาษาจีนได้ จะส่งไปทำงานที่ประเทศจีน แต่หากเป็นคนไทยที่พูดจีนไม่ได้ ก็จะส่งไปทำงานที่ประเทศเมียนมาค่ะ
ผลการตรวจค้นนะครับพบชายชาวไทย 2 คนครับ2คนนี้มีหนังสือเดินทางถูกต้อง และหญิงไทยอีก 5 คน 5 คนนะครับมีบัตรประจำตัวประชาชน 2 คนครับอีก 3 คนเป็นบุคคลที่ไม่มีสถานะทางทะเบียน จึงได้ตรวจยึดคอมพิวเตอร์จำนวน 8 เครื่อง มีโทรศัพท์มือถือจำนวน 5 เครื่อง ทางนี้นะครับคาดว่าอาจจะส่งไปทำงานเป็นพนักงานของแก๊งคอลเซ็นเตอร์แต่ยังไม่มีผู้เสียหายเบื้องต้นครับเจ้าหน้าที่แจ้งข้อหานะครับร่วมกันเป็นผู้จัดหางานเพื่อให้คนหางานไปทำงานยังต่างประเทศโดยไม่ได้รับอนุญาตจากนายทะเบียนกลางตามมาตรา 30 แห่งพระราชบัญญัติจัดหางานพุทธศักราช 2528 พร้อมนำตัวผู้กระทำความผิดและวัตถุพยานของกลางในคดีไปทำการศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศตำรวจภูธรภาค 5 เพื่อทำการตรวจสอบและขยายผลต่อไปครับ